พามาชมความน่ารักของเณรน้อยที่ได้มาบวชภาคฤดูร้อน บางรูปท่านก็ได้บวชเล่าเรียน ก็ขออนุโมทนาเนื้อนาบุญในอนาคตวันข้างหน้าด้วย เสร็จแล้วก็ได้บิณฑบาตวันแรก ภายในวัด ญาติโยมพ่อแม่ก็ได้มาใส่บาตร หลังจากบิณฑบาตเสร็จก็ได้นำภัตตาหารขึ้นไปยังที่หอฉัน เณรพี่เลี้ยงก็ได้ฉีดแอลกอฮอล์ให้เณรทุกรูป หลังจากนั้นเณรก็ได้ฉันภัตตาหาร วันแรกเณรน้อยท่านก็คงจะงงแหละ เพราะกับข้าวทุกอย่างแกงทอด ต้มยำรวมกันอยู่ในบาตร สัก 2-3 วัน เดี๋ยวเณรน้อยท่านก็คงจะชินเอง ก็ขออนุโมทนาบุญกับเณรน้อยด้วยนะครับ สาธุ